สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย ตอนนี้ก็มาพบกับดิฉัน คนไกลบ้าน สาวนครพนม ได้มาอยู่ฉะเชิงเทรา บรรยากาศก็ดี ร้อน แต่ชีวิตการเป็นอยู่ก็สบายอยู่ บ่อดบ่อยาก แนวอยู่แนวกินก็มีอยู่มีกิน เว้าถึงโรคโควิดก็ย้าน แต่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ ก็อยู่กับที่บ่ไปไส ถ้าน้ำท่วมจั่งสิหนี แต่เท่าที่เฮ็ดได้ก็คือ บ่ออกไปไส อยู่กับห้อง อืม โรคนี้น่ากลัว แค่หายใจก็ติดแล้ว แต่ก็พูดถึงว่าถ้าเป็นไปได้เนาะ รัฐบาลน่าละมีงบมาดูแลมากกว่านี้ คือหน้ากากอนามัยก็ขาดแคลน จนได้สั่งซื้อนะ ราคาก็สูง แผ่นหนึ่งก็เกือบยี่สิบบาท แต่ก็ต้องซื้อ เพราะหยัง เงินมี แต่ซื้อชีวิตบ่ได้ แต่ถ้าเราป้องกันไว้ เราก็อยู่ได้อีกโดน แต่ก็เป็นห่วงตอนนี้ก็คือโรคมันไปทุกที่แล้ว มันไปอยู่ แต่คิดว่าน่าจะทั่ว ทั่วประเทศโรคนี้ แต่ก็คือว่าหลีกเลี่ยงอยู่ในสังคม ถ้าอยู่ป่าอยู่เขาได้ก็ควรจะอยู่ มันอันตรายอีหลี แต่อยู่นี่ก็อยู่แบบครอบครัวไผครอบครัวมันเนาะ ห้องไผห้องมัน มันก็ดีคือกันนะ เพราะว่าเราบ่ได้ไปพ้อไผ ลูกเราก็เล่น เล่นแต่อยู่ในห้องบ่ได้ไปไส ย้าน วิตกกังวล คิดหลาย นอนบ่หลับหลายคืน แต่ก็เฮ็ดให้ผอมลง ก็ดีอย่าง ถ้าเดินทางก็ย้านไปติดเขา ย้าน ย้าน ย้านทุกอย่าง แม้แต่ตอนเดินทางก็บ่ปลอดภัยดอก คือตอนนี้เราต้องหยุดอยู่กับที่ก่อน อย่าพึ่งเดินทาง แล้วก็ควบคุมคนที่ติด แล้วก็ถ้าเขารักษาหายมันก็สิลดลงไปอีก พยายามอย่าตั้งวงกินเหล้า เพราะหยัง ยามเมามันบ่มีแก้วกูแก้วมึงดอก มันมีแต่ยก เวียนวน อยู่แบบระวังตัว แต่ไม่ได้กลัวจนเกินไป <laughs> ก็ อืม ก็อยากให้ทุกคนดูแลเจ้าของนะคะ คือแบบ เป็นห่วง เป็นห่วงอ้ายน้อง เป็นห่วงทุกคนแหละ แต่ก็ไผก็ต้องรักชีวิต ยิ่ง ยิ่งเราถ้าล้ม ล้มผู้หนึ่งนี่ ลูกสามคนน่ะ คือแบบ เออ คือยากไปเลย คือตอนนี้ต้องพยายามดูแลเจ้าของ ไผสิว่าหยิ่งก็ว่าโลด บ่ค่อย บ่ค่อยอยาก บ่ค่อยอยากไปนั่งเล่นกับไผ ด้วยอารมณ์ส่วนตัวนะ เป็นคนที่แบบมักอยู่แบบเงียบเงียบ สันโดษ อืม ถ้าเหงาบ่ ผู้บ่าวโทรมาคุย คุยกับผู้บ่าวแล้วก็แล้วไป พอได้กำลังใจ ฝากคิดฮอดคิดถึงซุผู้ซุคนเด้อ ในเขตประเทศไทย ให้ดูแลเจ้าของ เป็นห่วง สักมื้อบ่รู้ว่ามันสิหมดไปหรือว่าสิควบคุมได้ แต่ก็อยากให้ทุกคนอย่าประมาท เพราะว่ามันคล้ายคล้ายกับโรคซอมบี้ที่แบบเป็นติดเป็นตายอะ ติด ก็บ่รู้ว่าโรคนี้มันสิหายไปตอนใดเนาะ ยารักษาก็รักษาตามอาการ ก็เป็นกำลังใจให้คุณหมอนะคะ คนที่เป็นฮีโร่ ฮีโร่กว่าคนบางคน เป็นคนที่เสียสละ ทุ่มเท เพราะว่าเคยคลุกคลีกับหมอพยาบาลตอนที่เคยแบบเฝ้าแม่เนาะ คือแบบ เข้าใจว่าถ้าเจ้าของมีเงินหรือว่ารวยนะ อืม ก็คือแบบอยากทุ่มเทไปกับการแพทย์อะ อยากต่อชีวิตคน ให้ คือแบบ การแพทย์ไทย ให้คุณหมอ คุณพยาบาลสู้สู้เด้อค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ ถึงผ้าปิดจมูกจะขาดแคลน บ่รู้ไผเอาไปเสี่ยง ก็เหอะเอาออกมาเถาะ เก็บไว้ เจ้าก็เป็นบาป เอาออกมาปันกันใช้ อย่าสุไปกักตุน มันบาป ฝากไว้แค่นี้แหละ บ๊ายบาย